สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะในช่องมด
ครับผม
Channel มดมัด Channel และก็สั่งเตานำโชคนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
เจอกันคลิปนี้ค่ะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่สี่สิบนะคะท่านผู้ชมนะคะงวดที่แล้วเขาศูนย์ห้าบนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม เขาตรงๆเลยนะครับผม
เขาตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็พามาตามต่อกันอีกรอบนึงนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะ
ครับผมอันนี้เป็นสถิติเก่านะครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นของงวดก่อนนะครับ อันนี้เป็นของงวดนี้นะครับ
ค่ะ
ผมให้เบิ่งตัวเลขกันแต่เนิ่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวสิให้ปู่มาอธิบายสู่ฟังว่าในสูตรนี่คิดไปคิดมาแล้วเป็นหยังคือได้มาเป็นตัวนี้นะครับ ผม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสิให้ปู่เว้าสู่ฟังนะครับ ผมอ๋อนี่ก็เบิ่งกันไปก่อนนะครับ ผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจครีมนะครับ ผมบ่ว่าจะเป็นแคลเซียมหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตานะครับ ผมสามารถโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับที่เบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยนะครับเนาะเราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผมสำคัญเลยก็คือผู้ใดสั่งของนำเฮานี่นะครับมด Channel มดมัด Channel นี่มีสิทธิ์รางวัลนะครับมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลนะครับ
ค่ะ
เป็นทองคำนะครับ ผมมูลค่าเท่าใดเดี๋ยวแอดมินจะพาไปซื้อนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปนำกันเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะครีมนะคะตอนนี้ก็ยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะชุดละ
อ่า
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะแคลเซียมกระปุกละห้าร้อยบาทนะคะผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนะคะผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับปูมาแล้วนะครับ
ค่ะ
กราบนมัสการครับปู
เป็นจั่งใดคะปู่งวดนี้
งวดนี้ก็เป็นคือจังเก่าดีละ
คือจังว่านี่แหละ <laughs> เดี๋ยวให้ปูมาอธิบายสู่ฟังนะครับ ผมตัวเลขเป็นมา
เป็นงวดที่สี่สิบสอง
เป็นงวดที่สี่สิบสองนะคะเนาะ
งวดก่อนมันเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับ
ลงให้เป็นงวดที่สองของสูตรนี้
ลงให้เป็นงวดที่สองของสูตรนี้แม่นบ่คะ
อันนี้งวดงวดแรกมันจะได้ตัวนี้งวดแรก
ครับ
มันจะได้เก้ากับศูนย์ในงวดที่สี่สิบเอ็ดมันบ่
ครับ
สี่กับห้างวดที่สี่สิบแปด
ค่ะ
ครับ
มันจับกันมันออกออกกัน สถิติอยู่ที่งวดที่สี่สิบเอ็ดอันนี้งวดที่สี่สิบสองนี่ของตัวนี้สี่กับห้ามาตัวนี้
ครับ
งวดนี้งวดก่อนมันได้เก้ากับศูนย์ จะเป็นงวดที่สี่สิบอันนี้เป็นงวดที่สี่สิบเก้า
ครับ
วิ่ง ตัววิ่งมัน
วิ่งอย่างเดียวบ่ครับ
วิ่งอย่างเดียว
ครับผม
วิ่ง อย่างเดียวเลยตัวไป
ครับ
ขึ้นต้นม่วงต้นตาลต้นหยังก็แล้วแต่มัน
<laughs> บูปลาฟ้าดงไปแล้วนะครับผม
วิ่งอย่างเดียว
แต่ว่าคนถือกน้ำไหลนะครับ ปูงวดนี้
อ่า
คนคนถือกเลขหลายนะครับงวดที่ออกศูนย์หาบนนะครับ ส่วนมากเลขล่างนี่บ่ค่อยถือกไปถือกเลขบน
อ่า
นะครับก็ถือว่าเขาตรงๆนะครับงวดนี้ก็มาตามต่อตั้งแต่ต่องวดเลยนะครับ เป็นสูตรบน อันนี้เป็นบนแม่นบ่ครับปู
เป็นบนเฮาให้บนก่อน
เป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ
งวดก่อนนี่เฮาตัวนี้มันมันสิบ่มาเก้าห้านะกันมันมามันสิมาห้าเก้าจังนะ
ครับ ครับ
นี่กับตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเก้าบ่มาหลักสิบนะ
ครับ
เฮาเลยว่าบ่ปักหลักแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ประคงสุดท้ายมากันหามาจะมาทั้งทั้งหน้าแล้วก็สี่
ครับ
สี่เก้าเพราะว่าเก้าบ่มาหลักสิบ
ครับผม
งวดนี้ก็บ่ทันได้ปักหลักเฮาก็เฮาก็เบิ่งเอา
เอาเอาไปเบิ่งซะก่อน
แม่น
นะครับผม
เฮาบ่ทันได้เน้นคัก
ครับ เดี๋ยวถ้าโค้งสุดท้ายปู่เน้นให้นะครับ
มาเฮา
อาจจะมีเม็ดเดียว
เฮาเลยฟันไปที่ห้าตัวเดียวเลย
ครับ
ถ้าเก้ามาจะมาหลักหน่วยนะเฮาฟันเก้าหลักหน่วย
ครับ ครับผม
อันน่ะตัวที่มันเป็นแปลง
ครับ
อันนี้อันนี้เฮาก็เอาตัวตัวตรงมันไปกันมันจะเป็นงวดที่สี่สิบสองเดินต่อบ่นะ
ครับ ครับผม
มันเดินยาว
ก็อยากให้เดินยาวไปจนสิ้นปีไปแล้วนะปู่
เนาะ
ครับผมเหลืออีกสองงวดหนึ่งก็ได้
มัน เด็กเด็กวิ่งมันก็คือตั้งเจ็ดกับแปดนี่แหละเป็นงวดที่สี่สิบเก้า
ครับ
ตอนเนื่อง
ครับผมโอ้สิบ่ดังอีกซะบ่ปู่ห้าเจ็ดกับห้าแปดนี่
อาจจะ
เพราะว่ามันดังมาตั้งแต่ต้นปีพุ่นเด้ครับผมเลขซุมนี้
เนาะมันมันดังแต่ใดของมันดอก อ่า
ห้าเจ็ดห้าแปดนี่ แต่ว่าคันนารุ่นมันก็น่ารุ่นนะซื้อตั้งแต่ต่องวดพี่เด้
นั่นแหละ
นะครับ ตัวนี้เฝ้าซื้อตั้งแต่ต่องวดโลดคันอยากได้เต็มบัดถ้ามันออกมาอีหลีนะครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนตัวนี่ไปไปมักพู้นมักสี่แปดพู้น
อ่า
ครับผม
ส่วน
มัก
ส่วนล่างงวดที่แล้วเขาเอาเลขดับออก
ครับ มันมันดับตัวใด
<laughs> ดับส่วนเด่นมันมันดับฮอดเก่าพุ่นละ
ครับ
เก่ามันก็มันผันเด่นเก่า
ครับ
มันเด่นตัวดับมันนะงวดงวดที่แล้ว
ดับชนเด่นอีกแล้วเนาะ
แม่นดับส่วนเด่นงวดที่แล้ว
ครับผมแจ็คสิตัดออกหรือว่าแจ็คสิเอาอยู่
งวดนี้เอา <laughs>
<laughs> ครับผม
เขาก็เลยเอาเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหกเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
ครับ
เนาะงวดก่อนหนึ่งหกเจ็ดแปดในงวดที่ห้าสิบงวดที่แล้ว
ครับ ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าสิบเอ็ด
ครับ
มันก็เดินต่อเนื่องอยู่เด้หลักสิบมันก็มีศูนย์กับเก้า
ครับผม
มาในเฮาเพิ่นเอาหกกับเก้ามาตัดมันมาเล่นเด่นที่เก้า
ครับ
นั่นล่ะมันพลาดเท่านั้นคันคันพลาดสู่ได้สู่นึงมันสิไปเลย
ครับ
เฮาก็เล่นคัดสรรใหม่
ครับผม
เอาแต่เอาเอาสูตรเดียวพอนะ
ครับ
น่ะ งวดนี้สิมีหน่อยๆคู่ดอก
ครับ
อาจสิมีคู่เดียวเน้นๆจังซี่ก็ได้
ก็อยากได้จังสันแล้วปู <laughs> โค้งสุดท้าย
<laughs> เนาะ
เอฟ ซี ยังบ่ได้ซื้อหลายตัวนะครับผมเอาเด็ดๆคัดๆไปโลด
เอาต้องรอจักมื้อสองมื้อแล้วกัน
ครับผม
ล่างจังสิ ลงให้พิจารณา
ครับเดี๋ยวต้องรออีกจักมือสองมือนะครับ มือนี้วันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดหมู่ปู
นะ มันยังหลายอยู่ดอกยังหลายมื้ออยู่
ครับผม ยังยังมีเวลาอยู่นะครับผมท่านผู้ชมก็ต้องรอติดตามนะครับสำหรับสูตรล่างของปูสี่ศูนย์นะครับ อันนี้เอาสูตรบนไปเบิ้งซะก่อนนะครับ เทียบเคียงให้เบิ่งกับสถิติเก่านะครับ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับกับเขาที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเขาตัวตรงเลยนะครับปู
งาน
ครับเขาศูนย์ห้าบนนะครับงวดนี้ปูกะให้มาต่องวดนะครับ เป็นงวดที่สี่สิบสองนะครับผมประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
เขาลงให้เขาเขาลงให้เป็นงวดที่สอง
ครับ
สถิติงวด สถิติมันเดินมาแล้วสี่สิบเอ็ดงวด
ครับผม
เขาลงให้งวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับ ครับผมกะต่องวดมีสี่คู่แค่นี้เนาะครับปู
งานมีสี่คู่งวด
ครับมีสี่คู่ก็คือสี่กับห้านะครับ เป็นหลักสิบนะครับเจ็ดกับแปดเป็นหลักหน่วยนะครับ ผมจับคู่มาได้ทั้งหมดสี่คู่มีสี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดครับผมท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขแนวทางของปูสี่ศูนย์ครับในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางมักกะตามบ่มักกะผ่านไปก่อนเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางทุกตัวทางทีมงานของเราการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมครับก็พิจารณาไต่ตองเบิ่งหลายๆนะครับเนาะยังมีเวลาอีกหลายมือหลายเว้นนะครับให้พิจารณาเบิ่งนะครับเบิ่งกันอีกหลายๆสำนักเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขแนวทางมันก็บ่แน่นอนล่ะครับผมท่านผู้ชมบ่รู้ว่ามันสิออกเท่าใดเนาะครับปูเนาะครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ